ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วว่า ถ้าเรามีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวาน หากไม่คุมอาการของโรคจะส่งผลให้เกิดโรคเรื้อรังแทรกซ้อนอย่างอื่นตามมาได้ โรคเรื้อรังที่ตามมาก็คือ ปัญหาทางด้านสายตา เช่น เบาหวานขึ้นตา ไตวาย ไตเสื่อม โรคหัวใจ อัมพาต ขาชา แผลเน่า โดยเฉพาะบริเวณเท้า ความรุนแรงของโรคแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นนั้นแตกต่างกันไปในผู้ป่วยแต่ละราย ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เป็นเบาหวาน และระดับน้ำตาลในเลือด ยิ่งควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ให้ใกล้เคียงระดับปกติมาก ก็จะช่วยชะลอและลดความรุนแรงของโรคแทรกซ้อนได้ค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการดูแลป้องกัน หรือชะลอความรุนแรงของโรคอย่างไร ไม่ให้เกิดโรคไตจากเบาหวานได้ค่ะ มาดู 10 วิธีการป้องกันการเกิดโรคไตจากเบาหวาน 1. ควบคุมระดับน้ำตาลสะสมในเลือดน้อยกว่า7%หรือระดับน้ำตาลในเลือดหลังอดอาหารเป็นเวลา 8 ชั่วโมง ควรน้อยกว่า 130 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร 2. ควบคุมระดับความดันโลหิตน้อยกว่า 130/80 มิลลิเมตรประหลอด 3. ควรใช้ยาความดันตามแพทย์สั่ง ไม่ควรหยุดยาหรือซื้อยามาทานเอง 4. ควบคุมระดับไขมันในเลือด ให้ระดับไขมัน LDL ไม่เกิน 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะ 5. งดสูบบุหรี่ 6. ควรลดอาหารที่มีโปรตีนสูง เช่น เนื้อสัตว์ จำพวกเนื้อแดงนะคะ นม ไข่ เนื่องจากทำให้ไตเสื่อมอย่างรวดเร็ว และเพิ่มปริมาณของเสียในร่างกาย 7. งดอาหารเค็ม เนื่องจากอาหารที่มีโซเดียมสูงจะส่งผลต่อความดันโลหิต โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการบวม หัวใจล้มเหลว และไตเรื้อรัง 8. ควรออกกำลังกายเป็นประจำ เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดได้ง่ายขึ้น 9. ควรลดน้ำหนักตัว โดยเฉพาะผู้ที่มีน้ำหนักเกิน หรือมีโรคอ้วนเป็นโรคประจำตัวอยู่ด้วย 10. ควรหลีกเลี่ยงยาที่มีผลเสียต่อไต เช่น ยาแก้ปวด ยาสมุนไพร ยาลูกกลอน ยาหม้อ เป็นต้น หากเราอยากลดความรุนแรงของโรค ลดความเสี่ยงการเกิดโรคแทรกซ้อน การปรับพฤติกรรมและเริ่มดูแลตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มาเริ่มดูแลตนเองกันค่ะ แต่ถ้าใครไม่รู้จะเริ่มดูแลตนเองจากอะไรก่อน อันดับแรกที่เราทำได้คือเรื่องอาหารค่ะ ทางช่องเจล88 สถานีสุขภาพ จัดทำคู่มือหนังสือ กินดีไตดีอายุยืนเอาไว้นะคะ ผู้ที่เป็นทั้งเบาหวาน ไต หัวใจ สามารถใช้คู่มือนี้เป็นตัวช่วยได้ค่ะ ทางช่องเจล88 สถานีสุขภาพ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สมบูรณ์ แข็งแรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ